สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพคะ ในภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมา โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาสมรรถนะต่างๆ ให้แก่นักเรียน โอกาสนี้ขอเชิญท่านชมภาพประกอบกิจกรรมต่างๆ ได้แล้วค่ะ
กิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและค่านิยมหลักของคนไทยมีหลายกิจกรรมด้วยกันเช่น การส่งเสริมความร่วมมือกันกับผู้ปกครองในการประชุมผู้ปกครองและปฐมนิเทศนักเรียนเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอน การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนส่งผลให้โรงเรียนมีประธานนักเรียนรองประธานและคณะกรรมการนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามแก่นักเรียน ก็ได้จัดกิจกรรมนำนักเรียนเข้าวัดเนื่องในโอกาสสำคัญเช่น วันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา การถวายเทียนพรรษาคาบน้ำฝน การนิมนต์พระคุณเจ้ามาบรรยายธรรมะให้การอบรมแก่นักเรียนเป็นต้น ในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทางโรงเรียนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนากว้าง สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุดรธานี จัดการอบรมนักเรียนให้มีความรู้ในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การส่งเสริมนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมสนับสนุนหลายกิจกรรมเช่น กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ การสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสถาบัน โดย ตำรวจสันติบาลเป็นต้น
เสริมอาชีวะสอนนวกรรมเทคโนโลยี ศิษย์รักหน้าที่มีวินัยน้ำใจงาม
การส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีระเบียบวินัย ทางโรงเรียนก็ได้ปรับเปลี่ยนบุคลากรและวิธีทำงาน โดยใช้ระบบดูแลนักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเต็มรูปแบบ ส่งผลให้นักเรียนมีระเบียบวินัยความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตรู้คิดรู้ทำมากขึ้น ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ มุ่งมั่นในการทำงาน มีจิตสาธารณะ
ดุจทานไหลรินสู่เหล่าเยา
การดูแลสุขภาพพลานามัยให้แก่นักเรียน ทางโรงเรียนก็ได้จัดให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย เล่นกีฬา
จะรวมสร้างสรรค์
อบรมให้ความรู้ในด้านการดูแลสุขภาพ ให้มีร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง
เป็น
และมีความปลอดภัยในชีวิต
ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำสังคมไทย
การจัดกิจกรรมเหล่านี้ให้แก่นักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมายในภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมา เช่น ได้รับถ้วยรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับชาติ โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้เดินทางไปรับรางวัลดังกล่าว ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อเกียรติเกิดครูดีมี
รางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20
ศิษย์รักหน้าที่
รางวัลโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลดีเด่น โดยได้รับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ในการจัดกิจกรรม โครงการยุวชนประกันภัย โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเป็นผู้มอบให้
เห็นดอกติ้วปลิว
ผลจากการส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 65 ที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ดังนี้ การประกวดหนังสือเล่มเล็กระดับม.ต้น นายธีรวัฒน์ ธรเสนา นายชนะชัยสมมี และนางสาวสริตาคมคาย ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันประกวดมารยาทไทยระดับม.ต้น เด็กชายธินกรโพธิวงศ์ เด็กหญิงดารุณีอินทรีจาง ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับม.ต้น เด็กหญิงกนกวรรณผิวละออ ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญเงิน การแข่งขันร้องเพลงสากล ระดับม.ปลาย นางสาวสุภาวิตาเชียงสาพันธ์ ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การประกวดมารยาทไทยระดับม.ปลาย นายเอื้ออังกูลศรีดาห้าว นางสาวกาญจนาชนูนันท์ ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับม.ต้น นายประพันธ์สามา ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับม.ปลาย นางสาวสุภาพรทาสีดำ นางสาวลลิตาแสนศิลา นางสาวนิตยาผาบจุมกุง ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การแข่งขันแสดงตลกม.1 ถึงม.6 นายสอนชัยเขียนถนอม นางสาวเพ็ญพักขนันแข็ง นางสาววงเดือนถวยแก้ว เด็กชายสมภารอินทรีจาง นางสาวสุภาวดีจันแดง ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง และสุดท้าย ผู้ที่เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี เป็นตัวแทนเขตไปแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสุรินทร์คือ นางสาวสิริรัตน์น้อยมนตรี
ผลจากการเอาใจใส่ต่อนักเรียนของผู้อำนวยการและคณะครู รวมทั้งความตั้งใจจริงของนักเรียน จึงทำให้เราประสบผลสำเร็จมากมาย ดิฉันขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียนในภาคเรียนที่ 1 ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
เราน้ำเงินม่วงเด่น เห็นดอกติ้วปลิวอยู่ดูสวัย สามัคคีหนึ่งเดียวดวงใจ ยิ่งใหญ่เชียงพังนากว้างอุดรธานี เชียงพังพัฒนาวิทย์